ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มมาดโก้โจ ยุคมดินทร์
สวัสดีครับพี่น้องร้อยเอ็ดขอเสียงคนด้วยเวลานะครับ สุดยอดครับดีใจครับพี่น้องครับจบลงไปในพี่น้องไส้ครับน้องอีฟจิตรลงค์เนาะ ครับอยู่ผู้ใดสีแล้วกันสอดแจ้งนะครับขอเสียงนะครับ ฟังลำโตลมหนาวสาวน้อยเพชรแพงสคริปต์ห้องมาตัดออกครับแจ้งกันได้กันจวดจ้านฟังบึ้มเลย นะครับพี่น้องครับวนซื้อกันเต็มที่เลย วันนี้เป็นงานบุญนะครับแต่พี่พระเอกลงไปหาพี่หาน้องพี่น้องเตรียม ปัจจัยไปเลยไม่ใช่เป็นการเรี่ยอะไรนะครับแต่กำลังศรัทธาเด้อ นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับของวัดบ้านเฮา บอกอย่างไรครับพี่น้องครับฟังจากต้นฉบับไปเลยครับจบแบบเท่ๆครับ เสียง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  ขอมือคนโสดนะครับ อยู่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ผู้เปิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ ว่าให้เจ้า ลา เหตุที่น้ำสุยา ส่วนน้ำสุยายังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แค่ฟังด้วยตาเจ้ายังนอกใจ มือเจ้า ลองซอยในเสียงแหบ ได้ข้าวขาดอกความสุขเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว มือเจ้าไปดี แม่เจ็บสักใจกันใจทนเอา แบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ
แดนเซอร์สาวน้อยเป็นคนหน้าตาดีพี่น้อง
เสียงเสียงเสียงเอ้าจบแบบเท่ๆ
สวัสดีครับ
ยินดีนำน้องกับเขา
อะไรนะ
มือเจ้า
มาสุดยอดเลยครับ
ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นมีสุข จบแบบเท่ๆไปแบบตรงๆมันอายสิลุกหัวใจ สั่งได้ ไม่มีคู่ชูมือแล้วเสียงดังๆเลย สุดยอดพี่น้องเป็นคุณภาพทีมาก ขอเสียงคนจะได้ผัวเพิ่มเนี่ย เพื่อนแล้ว
โอ้ยรอจะพอน้องยิงมาไหนไป
เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลที่ว่าได้ข้าวขนม ของสูงเสียฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เมื่อเจ้าไป แม่นเจ็บสำไรกับใจทนเอาจบแบบนี้ ยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆ ยินดีนำน้อง เขา เมื่อเจ้า เขาเศร้า ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิลุกหัวใจ สบาย ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิลุก หัวใจ สำได้ เสียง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 
จกเปียกเอเล่อยากออกจนเซบานคนเมาเหล่า ยินดีน้ำนองกับเขา มือเจ้าเอาเขาไปสู่ อันนี้จกเปียกเอเล่บ่แม่นจกแบบเท่ๆ
ขอแย่แหลมกับบ้านน้ำมูยดิ
มากกว่า
โอ้ยมันไปน้ำบักไฟมาเลยเนี่ย ผมว่าไม่เจ้าไปน้ำขวดบักไฟไปแล้วยายแหลม
มือนี้เราไปแก่เลย
มือ บ่ได้สนใจยังฮะเลยบักไฟอย่างเดียว
เรียนไม่เป็น
ฮะเอาขึ้นมาได้สั่นไปว่าเจ้าตายแล้วนะยายแหลมมานะ
มาไปมา
เพื่อนแล้ว อย่าไปเล่นกับเล่าได้อวบอวบอ้วนๆยังอยู่สเปกเล่าได้ยายแหลมนั่นน่ะ
เออ
เอามือนี้ครับเป็นมือ
อ่ะไป
นะครับบุญบ้านเฮาเอาศิลปินพระเอกเฮาลงไปหาพี่หาน้อง
ขอบคุณครับ
นะครับ
ไป
แล้วแต่
ตายเพราะพอไม่ดูละ
ไม่ใช่
ตายให้ยังตายคนนี่ตายให้ยัง แต่ข้างนั้นเร็วนะไม่ตาย โอ้ตัวอยู่
เอาลงมาหาพี่